มวยคู่เอกยกที่สองครับ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับฟิลิปเป้โลโบครับฟิลิปปินส์ ยกแรกนี่ โลโบได้นับแปดไปก่อนครับ นี่เป็นยกที่สองครับ โอ้ย โจนาธานจะเอาคืนครับ โอ้ย โลโบจะรอดไหม โลโบจะรอดไหมครับอ้าวโจนาธาน โลโบถอยร่นครับที่ยกที่สอง โจนาธานอ้อโจนาธานเข้าไปต่อยโลโบสวน โลโบสวนนะครับ โลโบ โจนาธานหัก ต่อกลับอ๋อ ดวลคนละนับครับ ยกหนึ่งโลโบได้นับยกสองถูกนับ เอาครับ ยกที่สองว่าไง โจนาธานจะเก็บได้ไหม เข้ากอดครับ โลโบอะไรท่าทางจะอ่อนแรงแล้วนะครับโลโบ โจนาธานตามเข้าไป โลโบพยายามยิงหมัด ครับเยอะครับมีสุมีสวนแล้ว มีสวนเหมือนกันครับโลโบ โลโบต่อยโตต่อยโตเอาโจนาธานนิ่งเหมือนกัน โอ้โหยกสองนี่ก็เดือด อ้าวโอ้ยโจนาธานมายิงหมัดขวา แลกหมัดกันอ้าวโจนาธานเข้าไปแต่คู่นี้นี่ มัน เร้าใจแทบจะตลอดเลยนะครับอ้าว ใครโดนใครก่อน อ้าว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  นี่ครับ อ้าว โอ้ยผลัดกันเลยครับ อ้าว ไม่หล่นครับ โอ้โหเนี่ยสมราคา จริงๆครับนี่เป็นยกที่สองหมดยกสองครับ โอ้โห